猫と僕がうまく噛み合ったら、痛みが重なったら、心から花が生えたならば、暗闇からおさらば。
คุณผู้ชมทุกท่าน เมื่อกี้ผมทำการสุ่มไอ้กล่องไหนวะ ไอ้กล่องนี้เอเลเพเซนแล้วผมได้ยูดิดดีมาตัวที่ผมอยากได้ที่สุดในเกมนะตอนนี้ Shiny Endo Freddy คนมีอยู่ 282ว้าวเป็นตัวที่ก่อนหน้านี้ผมกำลังจะฟาร์มเก็บ soul เพื่อที่จะเอาตัวนี้ตัวเดียวเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ และผมได้เป็น shiny เพียงแค่เปิด Endless Present แค่8กล่อง เปิดแค่8กล่องผมได้อีนี่มา โอ้โห ดวงหายหมดเกลี้ยงเลยมั้งวันนี้ โอ้โห สงสัยปีนี้ดวงคงหายยาวๆ เปิดได้ไอ้นี่โอ้โห ล็อกเลยด่วนๆ ได้ตัวลูกรักใหม่ละโอ้โห <laughs> ไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรอะตื่นเต้นไปหมดแล้ว มันเป็นตัวที่ผมอยากได้ที่สุดในเกมณตอนนี้ด้วย แล้วก็ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ในกล่องเนี้ย คือจำได้ว่าโอกาสได้มันน่าจะแค่ 0.5%อะแล้ววันนี้มีอัปเดตคูณ 2 โชคกับเงิน แล้วผมเมื่อกี้ผมเปิด8กล่องปุ๊บได้เลยแถมไปใช้ดิโอ้โหดวงโคตรดี คนมีอยู่เท่าไหร่ 282 แล้วดู damage ที่เขาทำได้สิ 17,500 แถมไป shiny และ LE อู้หูตัวที่โหดที่สุดในเกมสำหรับผมอะนะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเก่งที่สุดไหมอู้ตื่นเต้น อย่างนี้ต้องหา buff ให้มันด่วนๆเลย ด่วนแล้วมาเฟียเฟดดี้ขอโทษนะ เอาออกชั่วคราวแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มาเจ้าพี่ขวานเฟดดี้ มันชื่ออะไรนะ ชื่อเรียกโคตรยาวเลย ผมเรียกง่ายๆว่าเอนโดเฟดดี้แล้วกันเนาะ ยังไงผมก็จะหาไอ้สองอันนี้แน่ๆ ไม่ Shadow ก็ไอ้ Vengeance อะเนี่ยต้องสองอันนี้เท่านั้น ไอ้ที่เหลือช่างมัน ยกเว้นถ้าเกลือมากๆก็ไม่ช่างก็ได้งั้นก็ทำการ auto enchant ไปเลยวู้ตื่นเต้น ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโชคกับเขามาก่อน แล้วเป็นตัวที่น่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้เป็น shiny ด้วยอ่ะ แค่เปิดได้ก็กรี๊ดแล้วอะไปหา buff ยาวๆ let's go Shadow Vengeance Shadow Vengeance Shadow Vengeance สักพักไม่ออกเลย โอ้โห แล้วดวงวิญญาณที่ผมดองมาก็มีแค่ 900 นิดๆ ให้ตายเถอะจะได้กับเขาไหมเนี่ย เอ้ย ต้องได้แล้วแหละ Shadow ก่อนหน้านี้ยังได้จาก Golden Freddy เลย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมตัดคลิปรีวิว Golden Freddy อยู่ แต่ดันได้เจ้านี่มาเพิ่ม อย่างนั้นคลิปนี้น่าจะลงก่อน <laughs> ถ้างั้นถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้ก่อนก็ไม่ต้องแปลกใจไป รอหา buff รอหา buff โอ้วันนี้อารมณ์ดีแล้วดันสุ่มได้ตัวที่โคตรตึง ต้องขอบคุณคุณสองลักอีเวนต์มาก ไม่งั้นผมคงไม่ได้ แต่ก่อนที่จะดีใจแต่ตอนเนี้ยรู้สึกเหมือนโชคในการสุ่มหา buff จะไม่มีแล้วนะ อุ้ยอู้ได้ไอ้นี่มา อันนี้จริงๆก็ดีนะแต่ เพื่อตัวลูกรักผมต้องปั้นให้สุด เพราะฉะนั้น buff นี้เราก็ไม่เอาเป็นไงล่ะโคตรสุดบอกเลยวันเนี้ยมาตีมโคตรโลภเพราะตัวนี้โคตรสุดขนาดนี้เราจะไม่มี buff ตึงให้เขาได้ไง ไปถามแล้ว โอ้โห boss killer อันนี้แย่กว่าอันเมื่อกี้อีกไม่เอา ไป auto enchant ไปเปลี่ยนเลย ไปยาวๆวู้ถึงเวลาละลายดวงวิญญาณ <laughs> อ้าวไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเลย ไปหาต่อ โอ้ยได้ Boss Killer อีกแล้ว เป็นอะไรกับ Boss Killer อะฮะ Endo Freddy รู้ว่านายแม่งเก่งมากจนฆ่าบอสได้ แต่นายเก่งเกินเพราะฉะนั้นต้องเอา buff ที่ดีกว่านี้ไปหาใหม่ วันนี้ผมอยากได้ Shadow กับ Vengeance น่ะขออนุญาตไม่เอาละกันเนาะถึงแม้ว่าดวงวิญญาณตอนนี้หายไปเกือบครึ่งทางแล้วก็เหอะ ยาวๆ ไม่ได้ตัวนี้มันโคตรเก่งเลยนะ เราจะไม่ให้ buff เก่งกับมันได้ไงอะจริงไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องโลภให้สุด Vengeance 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 บางทีผมว่าผมก็โลภไปนะ โอ้โห Boss Killer สงสัยเจ้า Endo Freddy อยากฆ่าบอสมากใจเย็นเดี๋ยวให้ฆ่าแน่นอน แต่ตอนเนี้ยขอได้ buff ตึงๆก่อนแล้วค่อยไปจัดการพวกมันละกันโน โอ้โห Wither อันนี้แย่สุดแล้วตั้งแต่ที่ได้มาเนี่ย แย่พอๆกับ Boss Killer เลยไม่เอา แต่ดวงวิญญาณจะหมดแล้วอ่ะสวยละ ถ้าผมไม่ได้ Shadow กับ Vengeance ผมร้องไห้ <laughs> Boss Killer อีกแล้วเหรอเอาจริง สงสัยวันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นั่งสุ่มหา buff ทั้งวันนี่แหละ What ผมว่าเอนโดผมน่าจะชอบฆ่าบอสมากๆนะ เห็นสุ่มได้แต่ buff Boss Killer เนี่ย โอ้โห ได้ buff นี้อีกแล้วอ่ะ อยากได้ Shadow กับ Vengeance อ่ะ ลงมาแค่ขั้นสองขั้นเอง เสียดายอ่ะ ไม่เอาแล้วกัน อุ้ยได้ไอ้นี่อีกแล้ว อยากได้ Shadow กับ Vengeance น่ะจะได้ไหมนะ เราต้องเชื่อมั่นในดวงของตัวเอง วันนี้ดวงอุตส่าห์ดีมาก ก็ต้องมีโชคในการสุ่ม enchant บ้างแหละ อุ้ย buff นี้อีกแล้วทำไมผมได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไอ้เจ้า buff อันนี้กับ Boss Killer นะ ไม่เข้าใจ คือไอ้ buff สองอันนี้มันเน้น damage ล้วนเลยนะเนี่ย ถ้าอยากเน้น damage ล้วนก็ Vengeance สิ อู้ Puppet Nightmare โอ้ย อันนี้ก็ดีแต่อยากได้ Shadow อ่ะ โอ้ Puppet Nightmare อุตส่าห์มาแล้วอ่ะเอะไหนๆมาขนาดนี้ละ ขอโทษนะ Puppet Nightmare เราจะสุ่มต่อ เหมือนผมสัมผัสได้แล้วนะว่ามันจะสิ้นสุดที่ไหนอ่ะ จะสิ้นสุดคำว่าเกลือไงเหรอ ดูแลเกลือแน่ๆ โลโคตรเลย ไม่เอา หุ้ย เอ้ยเจ้าบอนนี่เมื่อไหร่นายจะตายอ่ะ โอเค นายตายละ เย่เอ้า สวัสดีครับคุณดู คุณมาหลงมาอยู่ที่นี่ได้ไงกันนะงั้นก็ใครที่สนใจ AFK Farm ตลอด 24 ชั่วโมง ผมขอแนะนำแอป UG Phone แอปพลิเคชันที่ใช้ในการ AFK map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Five Nights TD Anime Vanguard และเกมต่างๆ อีกมากมาย แถมยังไม่เปลืองค่าเน็ตค่าไฟ แล้วก็ยังไม่ทำให้มือถือของเรานั้นกระตุกหรือร้อนด้วย แถมใช้ได้ถึง 10 จอเลยนะ โคตรเจ๋งอะเพียงแค่ดาวน์โหลด UG Phone แล้วสมัคร ID ใส่รหัสเชิญ ซึ่งรหัสนี้ทุกคนสามารถไปหาใช้กันได้เพื่อที่จะรับ 488 เพชรไปกันแบบอิ่มๆ แบบจุกๆกันไปเลย ไปที่ Game Center ดาวน์โหลด Roblox แล้วก็ไป Tool Center เพื่อที่จะไปโหลด auto click นั่นเอง เพียงแค่นี้คุณก็สามารถ AFK Farm 24 ชั่วโมงใน map ต่างๆ ได้ตามที่ใจต้องการเลย ส่วนใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเด้อ
อย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะ
เอาเฮ้ยบอนนี่มี 2 คนได้ไงเนี่ย ได้เร็ว อู้เป็น Shadow โอเค พอแค่นี้แหละ Vengeance ค่อยว่ากันตอนนี้ดวงวิญญาณจะหมดแล้วเอา Shadow พอ ไม่โลภละ โอเค สรุปคือเจ้า Endo Freddy ของผมจะได้เป็น buff Shadow มา ซึ่ง buff Shadow จะทำการ buff damage เพิ่มอีก 100%กับบวกวงอีก 25%โอ้โห รวมกับ buff Shiny บวกอีก 25% damage 17,500 มันจะโดดมาเท่าไหร่นะอยากรู้จังเลยอะเราไปลองเลยดีกว่า ผมขอรีวิวที่ Endless Mode ละกันเนาะ เนื่องจากเจ้า Endo Freddy นั้นเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโคตรเก่ง ผมก็เลยรีวิวในโหมดนี้เลยละกัน เล่นระดับ Hell Mode เลย เล่น Hell Mode ส่วนค่าวางของเขา 100,000 โอเค ฟาร์มยาวๆ โอเค ได้เงินมาครบแสนแล้วได้เวลาทำการวาง Endo Freddy วางตรงนี้เลยอู้ดูตัวพี่แกเขาดีตัวโคตรเบลเลอร์แถมแอนิเมชันฟันโคตรสวย มีเอฟเฟกต์ shiny โอ้โหเปิดมา damage 19,000ว้าวโอเค อันนี้ผมขอทำการรีวิวแบบเป็นแบบ full option เลยละกันเนาะ buff Shadow กับ Shiny ถึงแม้ว่า full option จริงๆ มันน่าจะเป็น buff Vengeance กับ Develop มากกว่า แต่ช่างมันเถอะ ผมมีงบแค่นี้อะพอละ เวลแรกจะ damage อยู่ที่ 19,300 อันนี้ buff พวกนี้ได้มาจาก buff ตัว Support Tower ผมด้วยนะ เจ้า Shiny Endo อ่ะ ดูเวลต่อไปดีกว่าค่าอัพ 110,000 เป็นตัวที่ค่าอัพโคตรแพงแต่ damage โคตรแรงให้อภัย อู้โดดมา29,000 โคตรเยอะว้าวส่วนค่าอัพต่อไปก็125,000 ถึงแม้เขา damage แรงก็จริงนะ แต่ค่าอัพก็ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกัน แต่ damage เป็น AOE ให้อภัย ส่วนเลเวล3 damage จะอยู่ที่ 38,750 โคตรแรงเอาบอสมาแล้วมาเป็นเหยื่อให้เราหน่อยในวันนี้ตบมันเลย อู้อู้ตบทีเลือดหายโคตรเยอะ อู้อู้โคตรแรง นั่นแหละ Endo Freddy 1-1กับบอนนี่เลย ตบมันไอ้ นี่ไงตายไป ส่วนเลเวลสุดท้ายจะค่าอัพอยู่ที่ 150,000 โคตรแพงอะตัวเนี้ย รวมกันน่าจะเกิน 500,000 แล้วมั้งเนี่ย อัพเลย เอ้า ยังไม่ตันนี่หว่า ขอโทษ โอ้โห ตอนนี้ damage อยู่ที่ 48,437 มันเป็น damage ที่บ้ามาก เป็นตัวที่ damage แรงที่สุดในเกมแล้วมั้งนะตอนเนี้ย โคตรแรง ถ้ามี buff ทุกอย่างมันก็จะ damage ประมาณนี้อะเนาะ58,000 เยอะมาก อัพเลยละกัน เฮ้ย Endo Freddy บีให้อัพถึงเลเวล 5 เลยเหรอ เดี๋ยวนะ ตัวอื่นมีแค่อัพถึงเวล 4 Endo อัพถึงเวล 5 โคตรโหด โคตรกินเงินเลยตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ งั้นขออนุญาตอัพเวลตันเลยละกันเนาะ นี่เลเวลตันแล้ว ข้อสรุปก็คือ damage เขาจะอยู่ที่ 17,812 เป็น damage ที่โคตรแรงเลยไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อน จริงๆ พวก Apex มันน่าจะแรงกว่าก็จริงแหละ ว้าว ดูเจ้าเอนโดสี่หมุนติ้วติ้วไม่หยุดเลยอ่ะ โอเค มาถึงช่วงที่ผมสงสัยที่สุดละ ไอ้เจ้าเนี่ยมันวางได้กี่ตัว ถ้าวางได้ 2 ตัวจะพอใจมาก แต่ถ้าวางได้ 3 ตัวคือโคตรบ้าเกมพังแล้ว แต่ผมเดาน่าจะวางได้แค่ 2 ถ้าวางได้ตัวเดียวก็ไม่เป็นไรเพราะมันเก่งอยู่แล้วเฮ้ยวางได้ 2 ตัว อู้โอเควางได้ 2 ตัวโอเคโอเค แค่นี้ผมก็พอใจแล้ว เรามาทำการดูดีกว่าว่าเจ้า Endo Freddy นั้นสามารถโซโล่ได้ไปถึง wave ไหนกัน Fnaf ภาค 4 Endless Mode ระดับ Hell ดูซิมันจะเก่งแค่ไหน สงสัยต้องทำแลบยาวๆแล้วมั้งเนี่ย ผมจะให้เจ้า Endo Freddy โซโล่ไปเลยละกันเนาะ มีแค่support tower คอยช่วย โอเค โชคดี คนดูครับ อยู่ดีๆ ผมก็หลุดเฉยเลย โอ้โห แล้วผมก็ต้องมาเริ่มใหม่อะนะ เท่จริงๆ ไม่เป็นไร เพื่อทุกคนผมทำได้ โอเค จัดทีมอะไรเรียบร้อยแล้ว อย่างนั้นก็ถึงเวลา time wrap ผมขออนุญาตเอาเจ้า Endo Freddy ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้บอสเกือบเลย ตัวเดียวมันตีไม่ค่อยไหว ผมก็เลยย้ายเอนโดมาอยู่ฝั่งซ้าย 2 ตัวเลยละกัน มันจะได้ช่วยตีบอสตั้งแต่ตอนที่มันเดินลงบันไดมาเลย ตามนั้นละกันเนาะ bye อุ้ยโอ้โหผมว่าน่าจะแพ้แล้ว น่าจะแพ้แล้วแน่เลยดูละ ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ไม่น่าไหว ไม่น่าไหว เรียบร้อยแพ้นะขอสรุปคลิปนี้เลยละกันเนาะ ก็คือเจ้า Shiny Endo Freddy นั้น ถ้าให้เล่น Elite Mode ในโหมด Hell แล้วก็ไปได้ถึง 70 wave กันเลยทีเดียว เฮ้ย เหมือนมีคนได้เพิ่มมาอีกตัวนะเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับคนนั้นที่ได้เหมือนผมด้วยละกันเนาะ ได้เพิ่มมาอีกคนละ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย